สามีนักร้องสาวออกปากเบื่อ จู่ ๆ ก็มีเมียน้อยเฉย กำลังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับเรื่องราวของนักร้องคนดัง เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น ภายหลังไปออกรายการ คนดังนั่งเคลียร์ โดยพูดถึงประเด็นที่มีคนจับผิดว่าถูกสามีนอกใจจนต้องแต่งเพลงเตือนบรรดาเหล่าเมียน้อย แถมใครจะไปรู้ว่าเธอเคยถูกสังคมรุมด่าจนเคยบอกกับตัวเองว่าไม่ควรเกิดมาบนโลกใบนี้ ยังไม่จบ พอมีลูกสาวก็โดนชาวเน็ตแซะแรงบูลลี่หน้าตาลูก คืบหน้าล่าสุดยิว ฉัตรมงคล สามีของสาวเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่นออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวว่า อ้าว อยู่ดีๆ มีเมียน้อยเฉยเลย งงจัง ฮ่าฮ่า พาดหัวข่าวเรียกยอดไลค์อย่างเดียว ไม่สนว่าคนอื่นจะเสียหาย นี่ไม่น่ารักเลยนะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรละ เบื่อ